กูจะเอาตัวนี้เท่านั้น ตัวแทนพี่รถถังคาเซมิโร่สามสิ่งนี้ ผีต้องคว้าเอเลียตแอนเดอร์สันอย่างที่เราทราบอย่างที่เรารู้นะครับว่าคาเซมิโร่นะฮะพี่ใหญ่ของทีมเราเนี่ยจะอำลาทีมในสิ้นสุดฤดูกาลนี้แล้วนะครับเพราะว่าหมดสัญญากับแมนยูไนเต็ดนั่นเอง และแมนยูไนเต็ดนะฮะก็ได้วางตัวแทน แล้วก็วางเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพนะฮะในการมาแทนที่รถถังคาเซมิโร่ครับนั่นคือเอเลียตแอนเดอร์สันครับทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้เรามีข่าวเอเลียตแอนเดอร์สันเรามีข่าวคาร์ลอสบาเลบาเรามีข่าวอาดัมวอร์ตันครับแต่พี่จะย้ำและจะบอกตรงนี้นะครับว่าทำไมเราต้องเอาเอเลียตแอนเดอร์สันมาก่อนใครเพื่อนเลยครับเพราะว่า1เอเลียตแอนเดอร์สันครับเป็นมิดฟิลด์ที่ต้องบอกว่าครบเครื่องบู๊และบุ๋นเกมรับตัดเกมได้มีเหลี่ยมเก๋ามีลูกล่อลูกชนพลังงานล้นๆวิ่งแม่งได้ทั่วแผ่นทั่วสนามเลยและไม่ได้มีแต่พละกำลังนะมีมันสมองด้วยฮะจ่ายบอลก็ดีตั้งบอลก็ได้มีลูกจ่าย key pass จ่ายบอลสำเร็จอันดับต้นๆในพรีเมียร์ลีกเลยเอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยมีทั้งบู๊ทั้งบุ๋นเลยต้องเอามาก่อนครับเพราะอย่างที่เรารู้อย่างอดัมวอร์ตันเป็นสายบุ๋นออกบอลตั้งบอลดีจ่ายบอลได้แต่เกมรับอาจจะไม่ได้แน่นพลังงานอาจจะไม่ได้เยอะส่วนคาร์ลอสเบเลบาเป็นสายบู๊เป็นมิดฟิลด์ที่มีพลังงานสูงล้นๆเลยตัดบอลเก่งแย่งบอลดีพาบอลขึ้นหน้าได้แต่การจ่ายบอลการออกบอลกลางๆฉะนั้นเนี่ยเอเลียตแอนเดอร์สันอ่ะมันมีทั้ง2อย่างทั้งบู๊และบุ๋นครับส่วนข้อที่2ครับอีกทีมชาติอังกฤษทำไมโทมัสทูเคิลถึงชอบทำไมโทมัสทูเคิลถึงใช้เพราะแม่งเก่งไงและเป็นคนดึงมาติดทีมชาติอังกฤษและเป็นผู้เล่นแกนหลักกระดูกสันหลังคู่กับดีแคนไลท์ฮะในทีมชาติอังกฤษเป็นมิดฟิลด์ที่ทีมชาติอังกฤษเนี่ยขาดไม่ได้ไปแล้วส่วนข้อที่3นะครับอายุก็ยังน้อยฮะใช้ได้ยาวๆเรามีข่าวกับรูเบนเนเวสดิวลับใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ก็เงียบไปแล้วนะครับอายุ28ปีเก่งมีประสบการณ์ใช่ครับแต่ว่าอายุใช้งานมันน้อยไปนิดนึงแต่เอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยเก่งตั้งแต่ตอนนี้เลยฮะ23อายุการใช้งานโคตรยาวและที่สำคัญโคตรเก่งด้วยและตัวเนี้ยเหมาะมากเหมาะเหม็งในการที่จะมาเป็นกระดูกสันหลังเป็นตัวแกนให้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลองคิดสภาพดูนะมิดฟิลด์กลางเราเป็นเมนูเอเลียตแอนเดอร์สันเป็นเมเกอร์ตัวรุกเป็นบูโน่แฟนเดสดูดิสามเหลี่ยมเนี้ยใครจะสู้วะเมนูเอเลียตบูโน่ใครจะสู้พี่ถามแค่นี้ใครจะสู้โอ้โห เห็นรายชื่อก็มอบแล้วเอางี้ดีกว่าถ้า3คนนี้ได้มาเล่นด้วยกันนะครับไม่ใช่แค่โหดนะโหดจัดเลยและนี่เป็นเหตุผลครับเป็น3สิ่งครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะต้องคว้าเอเลียตแอนเดอร์สันมาแทนคาเซมิโร่ในฤดูกาลหน้าครับพี่รู้ครับว่าราคามันไม่ถูกแน่ๆครับและน่าจะมีคู่แข่งเนี่ยมาแย่งแน่ๆแต่ผมเชื่อบอร์ดบริหารแมนยูก็น่าจะทำทุกวิถีทางที่จะคว้าตัวเอเลียตแอนเดอร์สันมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดได้ครับจะ100 ล้านจะ110 ล้านจะ120กูเอาแน่และเพื่อนๆล่ะครับอยากได้ไหมครับเอเลียตแอนเดอร์สันมาแทนพี่รถถังคาเซมิโร่ในฤดูกาลหน้าถ้าใครอยากได้ลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยครับพร้อมเหตุผลและเดี๋ยวพี่จะรออ่านครับจัดไป